วันนี้มาทำผัดมักกะโรนีให้เด็กๆทานกันค่ะ ส่วนผสมต่างๆดูตามในคลิปได้เลยนะคะ เริ่มจากต้มเส้นมักกะโรนีก่อนค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยแล้วใส่เส้นลงไปได้เลย
น้ำเดือด
ต้มจนเส้นสุก เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ช่วยให้เส้นไม่ติดกันค่ะ ปิดไฟ ตักใส่ถ้วยพักเส้นไว้ก่อนนะคะ มาเตรียมผัดน้ำซอสกันต่อเลยค่ะ ตั้งกระทะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ตามด้วยเนื้อหมูลงไปเลยค่ะ ผัดพอหมูสุก ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปค่ะ ตามด้วยแครอทและมะเขือเทศลงไปได้เลย ใส่เครื่องปรุงรสลงไปนะคะ อัตราส่วนตามในคลิปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วลองชิมรสดูนะคะ ได้รสชาติตามต้องการ เติมเส้นลงไปได้เลยค่ะ ถึงขั้นตอนนี้เพิ่งรู้ว่าลืมใส่ไข่ ขอใส่ในขั้นตอนนี้เลยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน สุดท้ายเติมต้นหอมลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ กลิ่นหอมน่าทานมาก เด็กๆตามกลิ่นหอมมานั่งรอทานเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟให้เด็กก่อนนะคะ